ตำนานอาถรรพ์สะพานมิตรภาพไทยลาว 2 สร้างทับที่ถ้ำพญานาค การสร้าง สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองนี้แม้จะมีข่าวว่าจะสร้างในราวปีพุทธศักราช 2536 ถึง 2537 แต่เพิ่งจะลงตัวเรื่องพื้นที่ที่จะสร้างและเริ่มต้นสร้างจริงๆในปี 2543 ซึ่งขณะเริ่มสร้างได้มีลางร้ายทำลายขวัญคนงานคือมีคนไปผูกคอตายในออฟฟิศที่เพิ่งสร้างใหม่ ซึ่งยังไม่ได้เริ่มใช้กันเลยและการผูกคอตายนี้ไม่มีใครทราบสาเหตุแน่ชัด ทำให้พนักงานที่จะต้องมาใช้ออฟฟิศหลังนี้หวาดกลัวมาก จนหัวหน้าผู้รับผิดชอบต้องตัดสินใจสั่งทำการรื้อถอนออฟฟิศทั้งหมด แล้วเอาเหล็กกระเบื้องและวัสดุที่เกี่ยวกับการสร้างออฟฟิศหลังนี้ไปบริจาคถวายให้กับวัดแทน จากนั้นทางบริษัทผู้รับเหมาก็ได้สั่งอุปกรณ์ก่อสร้างเข้ามาใหม่เพื่อสร้างออฟฟิศในพื้นที่ตำแหน่งเดิม หลังจากนั้นอีก 4-5 เดือนก็มีลางร้ายครั้งที่สองอีกคือคนงานก่อสร้างที่กำลังสร้างสะพานอยู่นั้น ได้ตกนั่งร้านตายและไม่นานต่อมาก็ได้เกิดลางร้ายครั้งที่สามเกิดการตายขึ้นอีกคือ คนงานที่ออกไปทำงานสร้างเสาที่กลางลำน้ำรู้สึกร้อนอยากล้างหน้า จึงได้ก้มลงไปตักน้ำจากลำน้ำโขงมาล้างหน้า ซึ่งก็ได้ตกน้ำตายอีกคน เหตุการณ์แปลกๆอันผิดสังเกตของที่นี่ทำให้คนงานเริ่มเกิดความสะพรึงกลัวทีมงานก่อสร้างระส่ำระสาย โดยเฉพาะการสร้างเสาเข็มต้นที่ 11 ของสะพานซึ่งอยู่กลางลำน้ำโขง มีปัญหามากกว่าเพื่อนคือตั้งแต่เริ่มทำการตอกเสาเข็มต้นนี้ตอกยังไงก็ตอกไม่ลง แม้ใช้สว่านนำร่องขุดเจาะก็เจาะไม่ลง ซึ่งวิศวกรก็ใช้ความพยายามทุกรูปแบบ เพื่อดันทุรังเจาะต่อให้ได้จนหัวสว่านหัก วิศวกรจึงตัดสินใจไปจ้างนักประดาน้ำให้ดำลงไปดู เพื่อจะเอาหัวเจาะขึ้นมาและดูว่ามันเป็นเพราะอะไร แต่พอดำลงไปนักประดาน้ำก็ต้องพบกับความตกใจสุดขีด เพราะเห็นดวงตาอะไรไม่รู้แดงก่ำเป็นคู่ๆอยู่เต็มใต้น้ำไปหมด ซึ่งกำลังจ้องเขม็งมาที่ตน พอมองต่อไปก็เห็นลำตัวสีเขียวยาวลอยอยู่รอบๆบริเวณนั้น ทำให้เขารีบว่ายหนีขึ้นมาอย่างไม่คิดชีวิต พอขึ้นบกได้ก็เก็บข้าวของกลับบ้านไปเลย เงินค่าจ้างก็ไม่ยอมรับเลยสักบาท แต่วิศวกรญี่ปุ่นก็ไม่สนใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นทั้งนั้น จึงได้สั่งให้เอาปูนเทลงไปที่ตอม่อของเสาต้นนี้เลย เจาะได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น ซึ่งขณะเทลงไปนั้น ก็ต้องพบความประหลาดใจสุดขีดอีกครั้ง คือเทปูนลงไปเท่าไหร่ก็เทไม่เต็มสักที ทำให้เสาต้นนี้ใช้ปูนเป็นจำนวนมากกว่าทุกต้น แต่ในที่สุดก็เทเต็มจนได้ การสร้างสะพานยังคงดำเนินไปท่ามกลางอุปสรรคและความสับสนของเหตุการณ์ประหลาดนานาประการ จนกระทั่งถึงวันวิสาขบูชาปี 2548 ยามที่เฝ้าไซก่อสร้างนี้ได้ฝันว่ามีคนใส่ชุดขาวมาบอกว่า ในวันพรุ่งนี้เป็นวันเข้าพรรษา ให้ยามช่วยไปบอกหัวหน้าด้วยว่าขอให้หยุดงานก่อน1 วัน เพราะพวกเขาจะอธิษฐานเข้าพรรษากัน ซึ่งวิศวกรญี่ปุ่นไม่ยอมหยุดตามที่ขอ เพราะเห็นเป็นเรื่องไร้สาระ และในวันที่ 22 กรกฎาคม 2548 วันเข้าพรรษานี้เอง วิศวกรชาวญี่ปุ่น 3 คนได้ลงเรือไปดูงานการวางคานของสะพานด้วยตัวเอง ทั้งที่ไม่เคยลองนั่งเรือออกไปดูเลยตั้งแต่เริ่มสร้างมา และทันใดนั้นเองขณะคนงานกดสวิตช์เครน ก็ได้ยกแท่นปูน เพื่อนำไปวางบนหัวเสา ต้นที่ 11 ต้นที่มีปัญหามากที่สุด แต่ยังไม่ทันวางถึงหัวเสาและเหตุการณ์อันเลวร้ายอย่างไม่มีใครคาดฝันก็ได้เกิดขึ้น เครนได้พังถล่มหักออกเป็น3ท่อนคานยกแท่นปูนและสลิงได้เหวี่ยงฟาดตัดร่างวิศวกรคุมงานชาวญี่ปุ่น วัย 45 ปี ขาดออกเป็น2ท่อนเสียชีวิตคาที่และเครนที่หักตกลงกลางสายน้ำนั้น ได้ตกลงกระแทกทับวิศวกรบนเรือ3คนจมดิ่งสาบสูญไปในลำน้ำทันที ซึ่งตามข่าวได้รายงานว่า จากเหตุการณ์ครั้งนี้มีคนจมลงไปในน้ำแล้ว หาศพไม่พบรวมทั้งหมด 8 คนเป็นวิศวกรใหญ่ ชาวญี่ปุ่น 3 คนที่นั่งเรือออกมาดูงานดังกล่าว เป็นชาวฟิลิปปินส์ 1 คน และคนงานไทยอีก 4 คน นอกนั้นบาดเจ็บเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลอีก 7 คน ซึ่งเรื่องนี้ได้กลายเป็นข่าวดังหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์แทบทุกฉบับ ในช่วงวันเข้าพรรษา 22 ถึง 23 กรกฎาคม พุทธศักราช 2548 ซึ่งหลังจากนั้นบริษัทผู้รับเหมาทุกบริษัทที่เข้ารับงานสร้างสะพานพากันหยุดงานเพื่อทำบุญ แต่ไม่นานต่อมาในวันที่ 19 สิงหาคม 2548 เวลาประมาณบ่าย 4-5 โมงเย็น ได้มีการบวชกันแบบเงียบๆ โดยคนงาน 8-9 คนพากันบวชแก้บนกัน 7 วัน จากเหตุการณ์อาถรรพ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่เริ่มมีการสร้างสะพานแห่งนี้นั้น ได้สังเวยชีวิตของคนงานที่นี่ไปทั้งหมด 17 ชีวิตแล้ว จึงทำให้คนงานที่เป็นคนไทยอีสานและคนงานลาวพากันหยุดงานไม่ยอมสร้างสะพานต่อกันเลย เพราะกลัวตาย แต่ก็เหลือคนงานชาวต่างชาติ และคนที่ไม่เชื่อยังทำการก่อสร้างทำให้การก่อสร้างยังพอขับเคลื่อนไปได้ แต่ถึงกระนั้นเสาเข็มต้นที่ 11 นับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ ไม่มีใครไปแตะต้องหรือทำการสร้างต่อเลย ได้แต่ดำเนินการสร้างส่วนอื่นไปก่อนและข่าวนี้ได้ทำให้ชาวบ้านบางกลุ่ม ได้ไปหาเจ้าหน้าที่อากรจังหวัด ซึ่งท่านก็ได้ไปหาร่างทรง ร่างทรงบอกว่าให้ตั้งศาลพญานาคใกล้บริเวณที่ก่อสร้าง เพื่อจะได้อัญเชิญพญานาคขึ้นมาเนื่องจากในบริเวณนั้น เป็นถ้ำพญานาคผู้ปกปักรักษาและดูแลลูกหลานชาวริมโขงมาช้านาน หากตั้งศาลแล้วก็จะได้ทำการสร้างสะพานต่อได้ จากนั้นข่าวการที่จะสร้างศาลพญานาคนี้ได้แพร่สะพัดออกไป ทำให้ก็มีชาวบ้านอีกกลุ่มหนึ่ง ที่ไม่เห็นด้วยกับการสร้างศาลนี้ เพราะไม่รู้ว่าพญานาคจะพอใจหรือไม่ ซึ่งหากพญานาคไม่พอใจพวกเขาอาจจะต้องมีอันเป็นไป นับแต่เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้ทีมงานทั้งหมดหยุดการก่อสร้างทันทีเพราะกลัวอาถรรพ์ที่เกิดขึ้น จนกระทั่งได้มีการทำพิธีตั้งศาลพญานาคและสร้างเสาพญานาคขึ้น เพื่ออัญเชิญองค์พญานาคมาสถิตณที่แห่งนี้ หลังจากนั้นไม่นานเหตุการณ์ต่างๆ จึงเงียบสงบทำให้การก่อสร้างสะพานแห่งนี้สำเร็จด้วยดี จนปัจจุบันกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ในเส้นทางระหว่างจังหวัดนครพนมมุกดาหาร และแขวงสวรรค์เขตประเทศลาว ซึ่งศาลพญานาคนี้ชาวจังหวัดมุกดาหาร ได้มีการจัดพิธีบวงสรวง องค์ปู่พญานาคในวันที่ 8 ถึง 9 มิถุนายนของทุกปีนั่นเอง